โค้ชฮุนไดเผยทีมวิกฤตหนัก ลั่นเรื่องที่ลำบากใจ โค้ชไฮพาสพูดชัดเจนถึงอนาคตธนัชชาสุขสด ลั่นหวังว่าจะชนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดและทีม จี เอส ซึ่งผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าทีมฮุนไดเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับทีม จี เอส ไป หนึ่งต่อสาม เซตด้วยคะแนน ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า โมมาทำไปได้ สิบเก้า คะแนน จียุน สิบเจ็ด คะแนน เยริม สิบสอง คะแนน ซินวา ยี่สิบเก้า คะแนน และมินจี สิบสี่ คะแนน ซึ่งจากการแข่งขันนะคะ วันนี้ค่ะทีมฮุนไดใช้ผู้เล่นหลักนะคะ ลงเล่นทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งคิดว่าโค้ชนะคะน่าจะให้ผู้เล่นหลักเนี่ยลงไปแข่งเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องการที่จะขยับขึ้นไปอยู่อันดับสอง ซึ่งการได้เปรียบนะคะที่อยู่อันดับสองก็คือจะได้เล่นในบ้านก่อนนั่นก็คือเจอกับเลสปาร์คนะคะ ก็คือมีโอกาสที่อาจจะเก็บชัยชนะได้ก่อนเนื่องจากเล่นในบ้านตนเอง แต่ว่าสุดท้ายนะคะก็พ่ายแพ้ให้กับทีม จี เอส ไป หนึ่งต่อสาม เซต ซึ่งดูจากการแข่งขันนะคะ ทีมฮุนไดเนี่ยค่อนข้างที่จะเกมรับเนี่ยมีปัญหา รวมถึงเกมบุกที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทีมฮุนไดเนี่ยเคยได้แต้มกับโมมาเป็นหลัก แต่ดูเหมือนว่าจังหวะที่โมมาหงุดหงิดเนี่ยก็มีหลายจังหวะเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งตบติดบล็อกนะคะ ก็มีหลายจังหวะเช่นเดียวกัน นี่คือหลายๆ ครั้งเลยนะคะ ที่แอดเคยพูดไปว่าสิ่งที่ทางด้านฮุนไดต้องแก้ไขและปรับปรุงนั่นก็คือการเล่นทิศทางของทางด้านโมมานะคะ เนื่องจากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะจับบล็อกโมมาได้อยู่หมัด ไม่ว่าจะเจอกับพิงสไปเดอร์หรือว่าเจอกับทีม จี เอส นะคะ ค่อนข้างที่จะทำให้โมมาเนี่ยไม่สามารถขึ้นทำแต้มได้ จนทำให้เจ้าตัวเนี่ยเกิดอาการหงุดหงิด หลังจบเกมนะคะ เฮดโค้ชทีมฮุนไดหรือว่าโค้ชคังซองฮยองนะคะ ก็ให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาล้มเหลวในการรับคะแนนที่จำเป็นจะต้องต่อสู้กับทีมเลสปาร์คซึ่งได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะคะของทีมเลสปาร์คเนี่ยผู้เล่นนะคะ โมมามีความคลุมเครือมากกว่าปกติ และการปรากฏตัวของยังฮโยจินและดาฮยอนก็ไม่ชัดเจน แม้ว่าการเสิร์ฟลูกของโกเยริมจะดูโดดเด่น แต่ไม่เพียงพอที่จะนำไปสู่ชัยชนะ ซึ่งสีหน้าของโค้ชคังซองฮยองนะคะ ค่อนข้างที่จะมืดมนเขากล่าวต่ออีกด้วยว่า มันไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ผมต้องการ การแข่งขันไม่ค่อยดีนัก แน่นอนว่ามีช่วงหนึ่งที่คู่แข่งขันเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี แต่แมตช์นี้เต็มไปด้วยปัจจัยที่ไม่แน่นอนมากเกินไป เพราะทักษะในการจัดการของเราไม่แสดงออกมา ซึ่งทางด้านโค้ชนะคะยังบอกอีกว่าไม่พอใจกับผลลัพธ์แล้วก็กระบวนการเล่นค่ะ โค้ชคังยังกล่าวเสริมอีกว่าผมพลาดการแข่งขันหนึ่งเกม การพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์จริงเป็นเพียงข้ออ้าง เราควรสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับตัวเอง แต่กลับไม่ได้ผลดีนัก เขากล่าว ซึ่งอย่างไรก็ตามเปิดเผยความกังวลที่ต้องบอกว่าเป็น เรื่องที่ค่อนข้างที่จะหนักใจนะคะ ว่าผมคิดว่าต้องคิดเรื่องนี้อีกครั้งจากการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ทำให้ฮุนไดแพ้สี่นัดติดต่อกัน ซึ่งเป้าหมายของพวกเขานะคะ ก็คือจะต้องไปพบกับพิงสไปเดอร์ในนัดต่อไป ซึ่งนี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นวิกฤตหนักของทีมฮุนไดหลังจากที่ไม่มีวิภาวีสีทองนะคะ หัวเสาของทีมฮุนไดนั้นทำให้เกมการรับนะคะ แล้วก็เกมการบุกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา ซึ่งนี่นะคะทางโค้ชเนี่ยก็บอกว่าพยายามสับเปลี่ยนตัวลงไปเพื่อที่จะช่วยทีม แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นผล ซึ่งในการเจอกันนะคะต่อไปเนี่ย ในการเข้ารอบเพย์ออฟนะคะ มันไม่ใช่เกมง่ายๆแน่ๆ เพราะการเจอเลสปาร์คต้องชนะสองในสาม ซึ่งทางหากทางทีมเลสปาร์คเนี่ยชนะไปสองครั้งก่อน ก็ไม่ต้องแข่งในรอบที่สาม แต่ฮุนไดนะคะกำลังเจอปัญหาหนักในด้านของผู้เล่นที่มีอยู่อย่างจำกัด เช่นเดียวกันกับทีมเลสปาร์คนะคะ ก็คือบูคิลิกเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะคะว่าจะหายทันหรือไม่ ตัว เอ็ม บี ก็บาดเจ็บเช่นเดียวกัน นี่ก็อาจจะเป็นผลทำให้ทั้งสองทีมก็ต้องมารอดูกันค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวแอดมองนะคะ แอดมองว่าทีมเรดสปาร์คเนี่ยมีตัวตีที่แน่นอนมากกว่า แต่นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นโจทย์เป็นปัญหาให้ทีมฮุนไดรับมือต่อไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นนะคะสำหรับสาวไทยของเราก็คือโมเมธนัชชาสุขสดที่ปัจจุบันนะคะ เล่นให้กับทีมไฮพาร์ทอยู่ ล่าสุดนะคะเฮดโค้ชทีมไฮพาร์ทเนี่ยคิมจองมินยืนยันต่อสัญญากับโมเมถึงฤดูกาลหน้า หลังจากได้ตัวผู้เล่นโควตาเอเชียมือตบนะคะธนชชาสุขสดมาเสริมทัพเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว โค้ชคิมจองมินเนี่ยกล่าวว่า ผมหวังว่าเราจะชนะได้มากกว่านี้อีกหน่อยในรอบสอง และผมคิดว่าสิ่งต่างๆ คงจะแตกต่างออกไป หากเราดึงผู้เล่นโควตาเอเชียเข้ามาเร็วกว่านี้ แต่นั่นเป็นเรื่องในอดีตไปแล้ว เขาแสดงความเสียใจ มันเป็นสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะเดียวกันการสมัครโควตาเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า ก็ปิดลงแล้ว โค้ชคิมจองมินยังได้กล่าวอีกด้วยว่า ฉันได้ยืนยันรายชื่อนี้แล้ว จะมีผู้เล่นที่ออกไปจากตรงนั้น ในสถานการณ์ปัจจุบันผมคิดว่าธนชชาจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทีมเรา นี่คือบทสัมภาษณ์นะคะของทางด้านเฮดโค้ชทีมไฮพาร์ทซึ่งแน่นอนว่าโมเมจะได้ต่อสัญญากับทีมไฮพาร์ทและเป็นที่น่าจับตามองว่าหากมีโมเมนะคะเล่นตั้งแต่ต้นฤดูกาลฟอร์มของไฮพาร์ทจะเป็นอย่างไร นี่ก็เป็นสิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอดูในฤดูกาลหน้า ซึ่งในฤดูกาลนี้ทีมไฮพาร์ทจะจบที่อันดับสี่หรือไม่ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ